ายน้ำฟาร์มสเตย์
อร่อย
เป็นร้านอาหารเนาะ มาแวะมาร้านสายน้ำฟาร์มสเตย์เนาะกินข้าวเที่ยงกันอยู่นี่ สายน้ำฟาร์มสเตย์ เสียงน้ำไหล เฮ็ดดีแท้นี่ไหม เพิ่นเฮ็ดเอาบ่หรือมันเป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติ
อ๋อ เป็นธรรมชาติเป็นน้ำไหลมา โอ้ นี่ครับ เป็นธรรมชาติว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นเลยตั้งชื่อร้านว่าสายน้ำฟาร์มสเตย์ โอ้ไปเบิ่งน้ำผุดทับลาวมาแล้วก็ แวะมากินข้าวอยู่นี่ครับ ป่าของเก่ามื้อนี้
คนไทยค่ะ
ว่าเลยผมมานี่
ไทยแท้ค่ะ เราก็
ธรรมชาติแต่งให้ครับ ไหลมาจากน้ำผุดทับลาว เสียงเหมือนกับน้ำตกตลอดเวลาเลย โต๊ะกินข้าวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับ ป่าไผ่สายน้ำ แล้วด้านหลังของร้านจะเป็นไร่อ้อย อ้อยกำลังงามเลย ข้าวเที่ยงมื้อนี้ปลาเผา ปลาเผากับ ตำเหลาตีนไก่ เนี่ยคำใหญ่ๆ แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง ยกนิ้วให้เนี่ย แซ่บตำเหลาตีนไก่ ผู้ใดมาอำเภอคอนสารนะครับตำบลห้วยยางเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนที่เขาฮอดเขื่อน
อนุญาตถ่ายค่ะ
จุฬาภรณ์ แวะมา
ขอบคุณค่ะ
เขาเที่ยงเขาแลงได้บ่
ได้ค่ะ ร้านปิดหกโมง
เปิด
เปิดสิบโมงเช้าค่ะ
เออเพิ่นเปิดสิบโมงเช้าฮอด หกโมงแลง มาเด้อครับ แซ่บพ่อผู้เฒ่าการันตี ยกนิ้วให้
เด็ด
พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ